โอเคแล้วเลยมีปัญหาเรื่องการไลฟ์สตรีมเนาะเดี๋ยวเขาจะเฮ็ดวิดีโออัดลงให้ลูกค้ามันเอาเนาะ เพราะว่ามัน โหเห็นเนาะไลฟ์เห็นแล้วมันค้างเนาะ เดี๋ยวจะหาที่แก้ไขก่อนเดี๋ยวตอนนี้จะทำจากอะไรไม่หาตอนนี้เนาะ แล้วอย่าเสียเวลา ผู้สาเหตุเนี่ยเรา ค้างเนาะเพราะว่าเขาเปลี่ยนคอมใหม่ๆหลายเสียแล้ว แล้วก็ อาจจะมีการตั้งค่าผิดพลาดบ่ เดี๋ยวเขาจะ แก้หลัง ตอนนี้เราได้แล้วแล้ว
When you're tired and worn and you feel like you can't go on, I'll be there to put one foot in front of the other. When you've lost your way.
โอเค เดี๋ยวอ่านแล้วแล้วเดี๋ยวจะมาอ่านไหมสอนซีพียู
Oh, the first time your heart breaks, I'll pick up the pieces and put 'em back together. Ooh, I'll be there for you. Every fall and every rise, every wrong and every right. Ooh, I'll be there for you. When your heart finds a home, when you find what you've been searching for, I'll be by your side and walk you down into your forever.
I'll be there for you. Every fall and every rise, every wrong and every right. Ooh, I'll be there for you.
ที่เราจากที่ว่าเขาได้ทำการอ่า อนามัยตัว ซี พี ยู ของแรมเรียบร้อยแล้วเนาะเอาไปแล้วก็ถึงมา อ่า ทำการ รีบอนขาเรารักษาขา อ่าแรม มาใหม่เนาะเพราะว่าวันนี้เขาอนามัยเรียบร้อยแล้ว
When the time finally comes, I hope you're proud of it.
โอเคตอนนี้สำเร็จแล้วเรื่องงาน อ่า ฝาขา ซี พี ยู อนามัย กับตัวแรมนะ ต่อไปคือมาวาง มาวางตัว ซี พี ยู แรมเนาะ โอเคสบายทุกคนเนาะแต่ว่าที่เรามีปัญหาเรื่องการ <coughs> ขออภัยว่ามีปัญหาเรื่องการไลฟ์สตรีมมิ่งเนาะก็คือเวลาเขาไลฟ์มันค้างเนาะสะดุดกระตุกเนาะใช่ไหมวันนี้เป็นคอมที่ว่าเขาเขาส่งใหม่มาใหม่เนาะที่ว่าเขาเสร็จคืออันนี้ปัญหาเรื่องการสตรีมมิ่งนึง เราเลยว่าไม่ได้ขออนุญาตเป็นการเฮ็ดวิดีโอ ลงเพจให้มันก่อนเราเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคมันไลฟ์กลับมาแล้วเขาจะมาไลฟ์อื่นเนาะโอเค ผมว่านี่เขาเขาสร้างอันนี้ที่ตัวมีชีวิตเนาะที่ว่ามันมีปัญหาเรื่อง อ่าเครื่องตัวเอ็เนาะดับเนาะอ่าสำหรับตอนนี้เขาซ่อมมาแล้วเดี๋ยวเราเลยว่า เครื่องนี้นี่เอาไปใช้งานได้หรือเปล่าเนาะอ่ะโอเคเนาะ อันนี้คือตัว ซี พี ยู ที่เขาวางไว้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้มันเลยเนาะ อ่าอันนี้เนาะ ซี พี ยู ที่ว่าเขาต้องการวางให้มันเนาะก็คือ เนี่ยโอเคแล้ววางแรมวาง ซี พี ยู มาแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวเขาจะมาประกอบเข้าเครื่องเนาะและเทสให้มันเนาะโอเค แล้วที่ว่าเมื่อวานนี้เนาะที่เขาทำการเทสเนาะ ก็คืออันนี้ปัญหานิดนึงเนาะเวลาเขาวาง ซี พี ยู ไปแล้วเนี่ย เครื่องเนี่ยมันจะข้างโลโก้เนาะข้างโลโก้ ข้างหน้า เอ็ม ไอ ยู ไอ เนาะซึ่งว่าตอนนี้ ช่างเอกได้ทำการแฟลชเนาะ แฟลชเครื่องใหม่เนาะแล้วเครื่องกลับมาใช้งานได้แล้วเนาะความหมายว่าว่าไงคือข้อมูลลูกค้ามาได้เนาะตอนนี้ปัญหาที่เกิดที่ว่า บางครั้งนะบางเทื่อที่ว่าตอนที่เกิดปัญหาเครื่องนี่บางเทื่อซอฟต์แวร์มีปัญหาก่อนแล้ว เราคล้ายๆว่าอ๋ออ๋อซีพียูมีปัญหามันพยายาม restart เครื่องหรือพยายามแบบ อ่า restart เครื่องพยายามเปิดเครื่องแต่มันเปิดมาได้อันนี้ให้ตัวซอฟต์แวร์มันล่ม เนาะแล้วเมื่อซอฟต์แวร์ล่มปุ๊บจะให้เกิดอาการค้างฉะนั้นแล้วเวลาเขาเจ้าหนีมาวาง ซี พี ยู ใหม่ปั๊บ เครื่องจะเกิดขึ้นแต่ว่าค้างโลโก้นั่นเองเนาะโอเคชัดเจนเนาะ เดี๋ยวจะเปิดเครื่องกันแล้วว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมเนาะ โอเคนะ เมื่อวานนี้ใช้เอเฮเลยไม่จะเป็นหน้า เอ็ม ไอ ยู ไอ ข้างเลยเนาะอ่ะแล้วมันเศร้านี่มาแฟแล้วเครื่องเอามาใช้งานได้แล้วเนาะโอเค เขาพยายามพัฒนาเรื่องสตรีมมิ่งให้หลายขึ้นแล้วพัฒนาเรื่องอ่าการเรื่องอ่าลักษณะ กล้องต่างๆกล้องให้หลายขึ้นเนาะโอเค อันนี้คือเอามาใช้งานหมดเลยแล้วเนาะคือมันจะไม่ได้ข้อมูลอันนี้เนาะเพราะว่าเขาเรียนลูกค้าไปแล้วลูกค้าว่าจะเป็นเนาะ จะเปลี่ยนทางมาได้อีกก็จำเป็นเนาะเอาเลยเหตุสั้นเนาะลูกค้าคือโอเคเนาะอ่ะ เดี๋ยวเขาเรียกไปเนาะเรียกไป เรียกไป โอเค โดนก๊อปปี้อ่ะ โอเคติดแล้วนะครับแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวต้องรอให้ลูกค้าทำมาใช้รหัสเนาะเพราะว่าประมาณตอนแรกเขามาใช้รหัสให้เนาะอันนี้ โอเคอันนี้จะฝากไว้เนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็ถือว่า สิ้นสุดสิ้นสุดเนาะการเฮ็ด ซี พี ยู วี สิบเอ็ดโดยสมบูรณ์แบบ เนาะคือเครื่องกับติดเสาใช้งานได้แล้วเนาะเราให้ลูกค้าเพิ่นมาสั่งคอนเฟิร์มแล้วรหัสเนาะถือว่าใช้งานแล้ว สำหรับเราเองขอจบวิดีโอนี้เพียงเท่านี้เนาะเฮ็ดวิดีโอให้เป็นวิดีโอเดียวเลยให้ลูกค้าได้มาดูเพจเนาะแล้วก็ ฝากไว้เนาะสำหรับผู้ใดที่สนใจในการซ่อมเมนบอร์ดเนาะเพราะว่าเป็น MacBook โน้ตบุ๊กเนาะ อ่าโทรศัพท์มือถือทุกรุ่น iPhone Android Samsung เนาะสามารถที่จะทักเข้ามา inbox หรือว่าสอบถามหรือคอมเมนต์หรือ หรือใต้เพจได้หรือว่าจะอ่าเข้ามาที่ห้างเลยให้เขาตรวจเช็คให้อะไรที่แบบเนาะตรวจเช็คฟรีทุกอย่างเนาะไม่เสียค่าเนาะตกลงราคาก่อนซ่อมเนาะอ่าสำหรับลูกค้าต่างแขวงก็สามารถที่จะฝากทางขนส่งมาได้เนาะ อ่าทางทางเจ้าเอกตั้งอยู่บ้านละคุ้มนครหลวงจันทน์หรือที่สุดนะ โอเคไปก่อน